สวัสดีครับ วันนี้มะเมียวครอบครัวมาม่านะครับวันนี้ก็จะมา ทำการติดฟิล์มกระจก มือถือรุ่น oppo F11 Pro นะครับ อันนี้ก็สั่งมาจาก ทางร้านค้าออนไลน์นั่นก็คือ Shopee นะเพิ่งมาถึงนะ เดี๋ยวมาแกะดูของกันว่าข้างในจะมี ของ อยู่ในกล่องจริงไหมแล้วก็เสียหายอะไรหรือเปล่านะ แกะดู ปึ๊บ อันนี้เป็นรุ่น oppo F11 Pro นี่ครับ ไปทำการติด ฟิล์มกระจก startec รุ่นนี้ครับ oppo F11 Pro เป็นขอบจอดำนะครับเป็นแบบเต็มเป็นแบบ full นะครับ โอเคครับนี่ครับเครื่องที่จะทำการติดนะครับได้มาแล้ว ก็แกะเคสของพี่เขาออกแล้ว พอดีผมสั่งมาให้พี่เขาก็เป็นรุ่นนี้นี่ oppo F11 Pro นะ อันนี้มันเป็นฟิล์มแถมที่มาแถมมาตั้งแต่ ซื้อมาก็ติดมาตัวนี้ก็เป็นหน้าจอแบบหน้าจอเต็มนะครับ เป็นกล้อง pop-up ตัวนี้ เดี๋ยว นี่เป็นกล้อง pop-up โอเคอย่างนี้ กล้อง pop-up ตัวนี้ถ่ายด้วย Oppo Reno 2 อยู่นะครับนี่ โอเคต่อไปก็จะทำการติดตั้ง ผมขอไปดูตัวกล่องสินค้าก่อนว่าอุปกรณ์ที่ได้มาครบหรือเปล่านะครับนี่ เอาแกะดู แพ็กเกจมาก็โอ้โหค่อนข้างดีนะครับนี่ แน่นหนา ดูดี100 กว่าบาทแต่ว่าดูดีใช้ได้เลย แกะมาแล้ว ข้างในนะครับ ก็มี อันนี้เป็นแถมฟิล์มหลังนะครับเป็นลาย Kevlar มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวติดไปเลยเดี๋ยวรอติด นี่เป็น ก็อุปกรณ์น้ำยา ทำความสะอาดต่างๆอยู่ในนี้ ก็ฟิล์ม แตกไหมต้องดูก่อน โอเคไม่มีรอยไม่แตกนะครับ ถือว่าโอเคไม่แตก เดี๋ยวรอติดดู โอเคเรามาแกะดูอุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วก็อุปกรณ์ในการช่วยเราติดฟิล์มกระจกให้ดียิ่งขึ้นนะครับทำความสะอาดดูนี้ เขาให้อะไรมาบ้าง แกะดู ก่อนก็มีนี่ เป็นยี่ห้อติด StarTech มีผ้านะครับมีผ้า สกรีน StarTech มี สติกเกอร์ติดแผ่นกระจกด้วยนะครับนี่ ดู รีมูฟ ความสะอาดอันนี้น่าจะเนี่ยไว้ทำความสะอาดหลังจากเราแกะมันจะเป็น ผ้าเปียกนะครับโอเค เรามาทำการแกะก่อนดีกว่า แกะฟิล์มเก่าออก แกะฟิล์มเก่าทิ้งกัน นี่เป็นฟิล์มธรรมดานะไม่ใช่ฟิล์มกระจกมันก็ แกะไปเลยมันก็ค่อนข้างจะยับเยินแล้วดูสภาพ แกะไปเลยครับ คงไม่ต้องใช้หรอก โอเค ทิ้งไปเลย นี่ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับนี่ ผ้าเปียก โอ้สภาพ ก็ผ้าแห้ง เช็ดอีกทีครับผ้าแห้งมาเช็ดอีกที โอเคค่อนข้างแข็งนะครับ ติดเข้าไปเลยเล็งดีๆก็เล็งดีๆครับ โอเค นี่ ตั้งค่าหน่อยดิ ปุ๊บเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ด โอเคถือว่าใช้งานได้ดีนะครับมีขอบจำขอบจอดำบ้างเล็กน้อยนะ ก็ตรงรุ่นอาจจะมีกินเหลื่อมๆมาหน่อย ติดง่ายครับ นี่ ตอนนี้ก็ลื่นใช้ไปสักพักก็จะลื่นนะมันจะมีความมันของเหงื่อที่นิ้ว ฝังมาอยู่ในหน้าจอโอเค ใช้งานได้ดีครับก็ติดได้ง่ายๆครับ ก็ ปืดปาดเลยเยี่ยม แจมครับแจม ถือว่าใช้งานได้ ดีครับนี่ StarTech มันมีข้างหลังด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะติด ฟิล์ม Kevlar ด้านหลังด้วย เขาแถมมาให้ด้วย ติดฟิล์ม Kevlar ด้านหลังด้วยทำความสะอาดนิดนึง สวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับนี่ สวยงาม คุ้มคุ้มคุ้มครับนี่ อันนี้ติด Kevlar เรียบร้อยนะครับ มันได้เครื่องใหม่เท่ๆกันรอยด้านหลังนะครับนี่ มีกันรอยด้านหลังเช็ดกล้องหน่อย โอเค OPPO F11 Pro นะครับนี่ เรียบร้อยติด ฟิล์มกันรอยลาย Kevlar ด้านหลังนะ แล้วก็นี่ด้านหน้าติดฟิล์มกระจกเรียบร้อย ใช้งานได้ลื่นไหล ลื่นไหลดี โอ้ลื่นครับใช้ได้ทั้งแผ่นลื่นแล้วนะนี่ ลื่นไหล smooth นี่ smooth ปื๊ดปื๊ดเลยนี่ โอ้ลื่นกว่าเดิมเยอะเลยครับ โอเคครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ